กิดอุบัติเหตุยางระเบิด แล้วมันซ่อมไม่ได้ขายซากไป ใส่มาแล้ว5 ตัน
5 ตันแบกมาแล้วสำหรับเจ้าเพลาตัวนี้
ใช่ ไม่เคยมีปัญหาเลย
โอ้โหเคยวิ่งไกลสุดนี่เท่าไหร่พี่
อุ่นๆยะลาพี่เบตงครับไปกลับประมาณ
นะ
2,500 กว่าโลได้
ช่วงล่างเนี้ยผมก็ใช้โปรพี่ดีมากเลยครับแข็งมากหนึบแบบทนเอาเรื่องเลยพี่
ดีบ้างนะ ทางบ้านเนี่ยเขาฝากถามมาว่าอยากจะเริ่มบรรทุกหนักเนี่ยต้องเริ่มจากตรงไหนแนวทางอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ยผมอยากให้พี่แฟรงค์เนี่ยแนะนำทางบ้านหน่อย
อ๋อเริ่มบรรทุก ถ้าจากของผมเองประสบการณ์ของผมเองก็คือว่าผมมีรถ2 คันครับ
สองคันบรรทุกนะ
ใช่ครับ มีรถคอกคันหนึ่งครับแล้วก็รถตู้ทึบคันหนึ่ง
อืม
ผมจะหางานก็คืออย่างเช่นผมอยู่โซนตลาดไทยผมก็จะหางานในตลาดไทยบ้างหรือไม่ก็พวกในไลน์กลุ่มปิดงานบ้างพวกคิวรถบ้าง
ครับ อืม ตามเฟซอะไรเงี้ยพี่เนาะ
ใช่ตามเฟซด้วยแล้วตามพวก Open Chat ในไลน์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นของผมเองถ้าว่างก็คือจะมานั่งขายน้ำขายกระท่อมอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อนั่งขายน้ำ แล้วว่างๆอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับถ้าปิดงานได้
สมมติว่าไม่มีลูกค้าก็นั่งขายไปเพลินๆไปถ้ามีลูกค้าแล้วก็เก็บร้านไปเลยไปต่อโอ้โหอึดจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ ก็คือแบบสายบู๊เลยพี่ แบบเช้าว่างงานผมก็มานั่งขายของ
โอ้ชิวๆเลยเส้นไหนนะพี่นั่งขายอยู่ตรงไหนเผื่อ
ใช่ครับ อยู่ปั๊มเอสโซตลาดไทยครับผมมี
สายบรรทุกหนักคนไหนสนใจก็สามารถแวะมาอุดหนุนพี่แฟรงค์ได้ถูกต้องไหมพี่แล้วอย่างหนึ่งรายได้สำหรับ
ครับ ได้ครับพี่
อาชีพเนี้ยมันดีไหมพี่เพียงพอไหม
เพียงพอนะพี่ขึ้นอยู่ที่ความขยันของคนครับถ้าขยันมากเราก็ได้มากแต่ถ้าเราขยันน้อยมันก็ตามกำลังเราอะพี่ช่วงล่างเนี้ยผมก็ใช้โปรพี่
อืม อืม ใช้ของโปรด้วย
ใช่
ใช้อะไรพี่
เพลาลอยของโปร30ครับ
โอ้โห
30หรือ31ครับผมจำไม่ได้
ติดตามปกติติดตามโปรทางไหนบ้างพี่
ทาง Facebook
Facebook
แล้วก็ทางพวกพี่ๆเพื่อนๆแนะนำมาครับผม
แล้วหลังจากที่ใช้ของโปรเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีมากเลยครับแข็งมากหนึบแบบทนเอาเรื่องเลยพี่
ดีบ้างนะ เอาเรื่องเลยนะ
ได้อยู่แบกสบายสบายครับ
ยังไงก็แดด สังคมเรื่องรถบรรทุกเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องสังคมบรรทุกหรือเรื่องสติกเกอร์พวกนี้พี่เขาจะเป็นสไตล์แบบว่าเจอกันทักทายกันแบบว่าบีบแตรสามช่าบ้างอะไรบ้างแล้วแบบถ้าอย่างเช่นแบบแบ่งปันน้ำใจนะพี่บางทีก็จอดแลกน้ำกันแลกสติกเกอร์กันก็คือแบบเป็นมิตรภาพที่ดีพี่
อืม แบ่งปัน โอ้โหบนท้องถนน
มีอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้ครับผมใช่ครับผม
เห็นปุ๊บก็คือพวกเดียวกันแน่นอน
ใช่ครับถ้ามีสติกเกอร์นี่คือพวกเดียวกันเตรียมตัวแบบได้ยินเสียงได้เลยครับได้ยินเสียงแตรได้เลย
รถคันที่ใส่อะไหล่ของโปรนะครับเราเจอแล้วครับคันนี้เลยครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อต้าครับ
พี่ต้าอยากจะมาถามหน่อยว่าจะเริ่มบรรทุกหนักเนี่ยต้องเริ่มจากตรงไหนดีอะพี่
ก็ต้องเพลาแหนบมาก่อนเลย
ก็คือพี่จะบอกว่าเราก็ต้องเสริมแหนบก่อนเสริมช่วงล่างก่อนที่เราจะไปบรรทุกว่าบรรทุกงานอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหม
ใช่พี่เริ่มแรกออกรถมานี่ใส่ เพลา L มาก่อน
เอาแอลมาก่อน
แล้วพอดีมีปัญหาลูกปืนหอนมั่งอะไรเงี้ย
อ่อนบ้าง
แล้วมันลูกปืนเป็นร่องอะไรเงี้ยลูกปืนมันเป็นตับเล็กไงพี่ ผมก็เลยตัดสินใจใส่เพลาโปร
เอาโป
31โปร 31
โป 31เป็นไงบ้างเรื่องลูกปืนอะไรเงี้ย
เรื่องลูกปืนแตกนี่ไม่ค่อยมีปัญหานะไม่เคยเจอเลยตั้งแต่มา
ไม่มีปัญหาเลย ไม่เคยเจอเลยวิ่งมาเท่าไหร่แล้วไม่เคยเจอ
ใช่ 2 ปีได้แล้ว
2 ปีไม่เคยเจอเรื่องลูกปืนเลย
ใช่แล้วก็ เปลี่ยนลูกปืนมานี่ตั้งแต่ใส่มาก็เปลี่ยนรอบสอง มันไม่แตกนะแต่คือเราเปลี่ยนเพราะว่าระยะการใช้งานเนี่ย
อ๋อก็คือเช็คระยะด้วยถูกต้องไหมก็ดูแลรถด้วย
ใช่พี่ ครับ
แล้วพี่หางานยังไงพี่แบบหางานบรรทุกอะไรอย่างเงี้ย
งานประจำมั่งแล้วก็งานในกลุ่มไลน์มั่งเงี้ยพี่
ก็คือพี่ก็หาตามเฟซอะไรเงี้ยเขาโพสอะไรพี่ก็ไปทักหาเขาประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ครับผม บางทีก็มีพวกโทรมามั่งวิ่งงาน
เฮ้ยมีงานนี้ว่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ไปตามนั้นเลยเรื่อง
5 ตันใส่มาแล้ว5 ตัน
5 ตันแบกมาแล้วสำหรับเจ้าเพาตัวนี้เพาโป
ใช่ ใช่ไม่มีปัญหาเลยไม่เคยมีปัญหาเลย
โอ้โหสุดจริงๆเรื่องรายได้เป็นยังไงบ้างสำหรับสายอาชีพนี้
มันอยู่ที่เรานะพี่อยู่ที่เราเก็บเราใช้ว่ามันจะเก็บยังไงอะไรเงี้ย
ยังไงพี่ อ๋อเราได้มาเราเก็บไหมไม่ไปใช้เยอะถูกต้องไหมถ้าเราได้มาปุ๊บเราเก็บเราบริหารกันดีพี่แล้วเรื่องความร้อนนี่เป็นไงบ้างครับกับเผาตัวนี้
ใช่ใช่ แต่ส่วนใหญ่ ระบายความร้อนดีครับพูดจริงครับผมวิ่งสายยาวอยู่แล้วไงวิ่งงานใต้ก็วิ่งไปจอดพักทีก็จับเพลาจับยางดู
เช็คระยะอยู่ตลอด
เพลา ใช่ใช่เพลาหัวเพลานี่จะอุ่นๆไม่ได้ร้อนเกิน
ไม่จีเลย
ไม่จีครับอุ่น
เคยวิ่งไกลสุดนี่เท่าไหร่พี่สำหรับการใช้งานเผาตัวเนี้ย
ๆยะลาพี่เบตงครับไปกลับประมาณ 2,500 กิโลได้ไม่ใช่ว่าไม่พักนะพักบ้าง
พักนะ
<laughs> พักแล้วก็เช็คดู
แต่ว่าพี่เนี่ยคือเป็นคนที่เช็คระยะรถอยู่ตลอดเวลาถูกต้องพี่หลังจากใช้งานแล้วอะไรอย่างนี้เนาะไม่เป็นการเสียเวลา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ผมมีเสื้อมาแจก
ครับผม
แต่ขอลอง test ใส่ดูหน่อย
เอาใส่เลยอ่ะพี่
ลอง test เลย
ผมขับรถคอกมาตั้งแต่18 19นะพี่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
25ครับ
25 ขับรถคอกมาตั้งแต่อายุ18
ใช่
19
ใช่ครับก็แต่ก่อนนี่จะขับดีแม็กเก่า
อยู่ในวงการนี้มา
มา 2-3 ปีได้แล้วเกิดอุบัติเหตุยางระเบิดแล้วมันซ่อมไม่ได้ขายซากไป
เรียบร้อยเลย
ก็เลยไปเอาคัน 2020 มานี่ก็3 ปีแล้ว
คันนี้นะ3 ปีแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่สังคมที่พี่อยู่มาเนี่ยสังคมเป็นไง เขาบอกว่าเจอกันทักทายกันดีไหมอะไรมานี้
สังคมเหรอ อ๋อดีดีดีครับ
ดีใช่ไหมช่วยเหลือกันดี
มีปัญหายางระเบิดอะไรก็แวะช่วยกัน
ใครที่อยากจะเริ่มอาชีพนี้ก็สามารถที่จะจ่ายยังไงดีพี่
เริ่มอาชีพนี้เหรอต้องศึกษาเรียนรู้กันนิดหน่อยนิดหน่อย
เรียนรู้ก่อนนะก่อนที่จะมาลงกับอาชีพนี้
เพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยอยากแนะนำใครมากอะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่เหมือนเราก็ได้ใจจะอาจจะไม่รักอย่างนี้ก็ได้
คนเราไม่เหมือนกัน
ใช่บางทีอาจจะแบบว่าลองมาดูแบบอยู่ดีมาถึงก็ซื้อรถมาเลยเนี่ยไม่มีแบบหลักการศึกษามาก่อนมันก็จะยากหน่อย
ลองก่อน ยากหน่อยใช่ไหมตอนนั้นก็ต้องศึกษาดีก่อนที่จะลงมือทำอะไร
ใช่ ใช่ครับ
ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีนะเป็นแนวทางที่ดีนะสำหรับพี่ก็ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ลาไปก่อนท่านผู้ชม
ไปแถวเมียพี่ อกหักแต่บอกเมียไม่ได้แต่ถ้าเมียจับได้โดนกักบริเวณเข้าเวรมาประจำถึงซุกอยู่ไม่เป็นซุกตอนที่เมียเป็นเมนบอกหนูว่าของพี่56แต่